โอ้นี่ดูดิมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยดูดิกาตบกู stream เต็มที่แล้วไอ้พวกนี้โอ้ยอย่าให้กูได้เจอเลยนะไอ้300กว่าเนี่ยไอ้400เนี่ยอย่าให้กูได้เจอเฮ้ยกูเจอแม่งวะเนี่ยมา ดูสิครับว่าเป็นยังไง ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมี stream ทุกวันที่ Nimo TV นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมจะ stream เกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย คลิปนี้ตัดมาจาก stream ใน Nimo นะครับผม อ้าวหลุดเจอคนหลุดฮะเรียบร้อยมึง
A few moments later.
แพ้ก็แพ้ดิเฮ้ยสวัสดีตัวฉันอีกคนโหอันนี้ไม่ต้องถามเลยนะฮะว่าเป็นผู้เล่นจากใน stream กูหรือเปล่านะฮะคือแบบโอ้โหสุ่มกันนี่ก็ยังอุตส่าห์จะเจอนะโอ้โหเรียกว่าดีเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเล่น1-1กันนะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยชำนาญกับโหมด1-1เท่าไหร่นะครับไม่ได้ซื้อบอสเด็กอ้างเด็กมันอ้างเด็กมันอ้างว่ะเด็กมันอ้างรอแล้วนี่ไงเอ้ยโอ้มันวางโกคูเลยว่ะเฮ้ยอย่าโดเด็กมันเอาแล้วว่ะเดี๋ยวผมอัพไปนี่ขั้นหนึ่งแล้วกันเดี๋ยว powerful หนึ่งออกนะครับมามึงเตรียมตัวได้เลยไอเด็กไม่เตรียมพร้อมเดี๋ยวแกจะเจอแต่ว่ามันไม่มีบอสแล้วกูเอาวิทย์มาทำไมวะเฮ้ยหรือว่าเด็กเขาอาจจะหลอกเราให้เราตายใจเพื่อให้เราไม่วางหรือเปล่าวะเอ้ยผมเอา buff มาว่ะเย็ดโดแล้วยังไงล่ะครับ buff น้องเจอนารูโตะพี่อ่ะเดี๋ยวน้องก็จะได้รู้ไงง่ายๆเลยถ้าคลิปนี้แพ้ก็ไม่เอาลงครับ หลอกๆก็ลงเด็ก เฮ้ยเย็ดโดเด็กมันเริ่ม buff แล้วว่ะเด็กมันเริ่ม buff แล้วว่ะเฮ้ยเด็กมันมาว่ะไอเด็กคนนี้เนี่ยไอเด็กคนนี้มันสู้อ่ะเด็กคนนี้มันสู้เฮ้ยกูก็สู้เหมือนกันมาเดี๋ยวตอนนี้ได้บูมาเราต้องรีบทำกันบ้านกันหน่อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือแต่จริงๆอ่ะถ้าเขาไม่ได้เอาบอสมาอย่างเงี้ยเราก็จริงๆไม่ต้องมีวิทย์ก็ได้นะฮะแต่ก็นั่นแหละครับเขามี buff ครับเรามาดูกันฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมเริ่มวางโต๊ะเลยแล้วกันนะผมวางกลาง map เลย เอาสักประมาณตรงนี้นะฮะประมาณนี้ปะกูให้กลาง map เลยอะ ประมาณไหนอะ ให้มันยิงข้างหลังได้อะตรงนี้กันไม่รู้คิดไม่ออกไรสัตว์มาดิมึงมากูเน้นบูมากไว้เต็มก่อนนะจุดนี้นะผมเฮ้ยเขามี buff เฮ้ยมอนเข้ามาว่ะมอนเข้ามาไหวปะน้องไหวปะน้องมาผมให้น้องๆโหวตกันเลยตอนนี้ใครจะชนะครับระหว่างผมกับตัวชั้นอีกคนนึงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่คือดวงกูแม่งสมพงษ์มากมาสุ่มเจอตัวเหมือนตัวเอง เดี๋ยวตัวนี้ผมอัพไปขั้นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับจะได้อยู่ชิวๆอยู่ยาวๆนะครับไม่เอา buff มาเท่ากับแตกนะครับผมเฮ้ยมันจะขนาดนั้นเลยวะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องคนนี้เขามีอะไรดีอีกนะครับคือตอนนี้เรารู้แล้วเขามี3ตัวเขามี buff 1โกคู2กิลกาเมส3บูมา4อีก2ตัวของเขามันจะคือตัวอะไรนะครับผมสรุปเป็นนารูโตะนะฮะกูจบเลยนะครับแพ้เลยนะฮะ <laughs> อันนั้นกูคงต้องยอมจริงๆนะฮะแต่ว่าเฮ้ยผมสู้ยันวินาทีสุดท้ายของผมว่ะอ๋อมีหนวดดับโอ้มี slow ด้วยนะฮะเฮ้ยแต่ damage เขาขาดนะผมว่า damage เขาขาดมากเลยนะเหลืออีกตัวเดียวแล้วฮะว่ามันจะคือตัวอะไรนะครับผมเดี๋ยวกูขอนับใหม่ดิ โกคู buff คิวกาเมสบูมาหนวดดำยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ แต่ผมว่าตอนนี้ damage เรื่อง damage ผมกูต่อให้โกคูมันคูณ2เลยสัตว์นะครับผมเปิดโหวตใช่ป่ะลิกล่างแยกชนะเอ้าเฮ้ยชิบหายมึงไปโหวตเขาทำไมวะเฮ้ยนี่มึงแฟนคลับกูจริงปะเนี่ยเอ้ย เฮ้ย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 3,500เดี๋ยวกูเอาบูมาไว้เต็มก่อนบูมาจ๋าบูมาจ้าจังหวะนี้ต้องช่วยทำหมากระแดกแล้วนะฮะวิทมันอัพแพงปะ ผมว่าผมอัพลงวิทตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกันโอ้โหอัพที 2,000 ยัดโดโอ้อัพทีเดียวอ๋ออัพทีเดียวเต็มอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ผมวางวิทหลายๆตัวอย่างนี้มันก็บวกเลือดแม่งมันทวีคูณเป็นแสนเป็นล้านเลยสิครับนั่นน่ะเกี่ยวป่ะอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมไม่เคยลงวิทมาก่อนเลยนะฮะเนี่ยวิทคาลิฟาไม่ใช่นะครับเนี่ยเอ้ยทำไมตังมันบวก100ด้วยวะไอ้เหี้ยมันบวกตังด้วยเหรอไอ้เหี้ยแม่งบวกตังด้วยนะฮะที่ลองวางดูนะครับลองวางดิ วางได้ตัวเดียวอ๋อถ้าวางได้หลายตัวก็โกงนะครับ ก็จริงแหละวางได้หลายตัวก็โกงมาไล่ buff ไล่ slow ก็เตรียมตัวแพ้ครับเฮ้ยไอ้น้องแกอย่าดูถูกฉันไปสิแกรู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะเป็นใครเพราะว่าฉันน่ะคือตัวจริงยังไงล่ะเออวินผมยังหาไม่ได้ผมเห็นวันนี้มันลงตู้วายไปรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่น story ไปถึงสักทีนะครับก็เลยไม่ได้เปิดนะฮะเพชรกูนี่คือเรียกว่า แม่ง5 จะ 50,000แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้แม่งเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยลิกตัวจริงกด1ลิกร่างปลอมกด2มาโหวตกันเข้ามาครับผมแพ้เท่ากับล้มมวยเอ้ยไม่เอาดิโอ้ไม่ใช่ดิสัตว์มึงแพ้ก็คือมึงแพ้ดิแต่กูว่ามึงอาจจะไม่แพ้ก็ได้ไงมาเดี๋ยวอัพตังก่อนตอนนี้ เขามีตัวอะไรเพิ่มอีกไหมยังตอนนี้ยังไม่มีฮะเชื่อแต่ตัวถ้าผมรอลุ้นตัวสุดท้ายเขาอยู่ถ้าตัวสุดท้ายเขาเป็นแบบนารูโตะอย่างเงี้ยผมว่าผมตึงเลยนะเอ้ยโอ้โหโหวตตอนนี้เดือดมากนะฮะมาเร็วๆๆๆอีกนิดนึงฮะอีกนิดนึงบูมากูจะเต็มแล้วไอ้เหี้ยความฝันกูจะเป็นจริงแล้วเว้ยตอนนี้ผมลุ้นอยู่ฮะตัวสุดท้ายเขาเป็นอะไรฮะมึงเฉลยมาได้ไหม <laughs> กูอยากรู้ <laughs> สรุปตัวสุดท้ายมาแบบเป็นคีระอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย กูหลอนเลยนะเฮ้ยตัวแอร์มาแล้วนะครับตัวแอร์เลือดน่าจะยังน้อยนะตอนนี้เรา ทำอะไรไม่ได้ครับยกเว้นให้บูมาเราไอ้นี่อย่างเดียวฮะเดี๋ยวดูเลือดบ้านกูดิเลือดบ้านเรา เยอะกว่าเขานะฮะผมยังไงผมก็ชนะว่ะเขาไม่มีวิสนะครับอย่าลืมนะครับเขาจะมี ตัว buff เขาจะมีโกคูเขาจะมีอะไรก็ช่างแต่อย่าลืมครับ เรามีสิ่งนี้อยู่นะเรามีสิ่งนี้อยู่นะครับ พวกแกน่ะจะได้รู้พวกแกไม่รู้ซะแล้วว่าเรานะมีอาวุธลับอยู่ยังไงล่ะ <laughs> เรามีบอสอยู่ยังไงล่ะไอ้ขี้โกงขี้โกงเหี้ยอะไรเกมมันทำมาให้อ่ะโอ้ทำไมอ่ะมึงไม่ได้เตรียมตัวมาเองนี่คือมึงเห็นตัวกูหมดแล้วก่อนที่มึงจะเข้ามาได้ซ้ำไอสัตว์มึงต้องได้เตรียมตัวแล้วเอ้ย พวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวมอนหลุดไปบ้างวะเฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดเนาะโอเคมาตังกูได้แล้วไอสัตว์มึงเจอกูแน่ไอเวนนารูโตะจังหวะนี้ใส่เลยโอเคเดี๋ยวแล้วขอลอง test สิขอลอง test เดี๋ยวเลือดบ้านเขาอยู่นี่เนาะเดี๋ยวขอลอง test สิ ขอสัก แปะหนึ่งเฮ้ยลดแล้วไอ้ ยังไงดีนะยังไง ก็เหี้ยเลย เอ้ย ท่านบอสท่านบอสบอสกูมาแล้วโว้ยบอสกูเลือด1,000เองชิบหายเฮ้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 ยมอนเริ่มหลุดแล้วนะลิกเฮียมอนเริ่มหลุดแล้วเฮียมอนเล่นไอสัตว์เดี๋ยวมึงจะไม่ได้เล่นจริงๆเอาเดี๋ยวลิกปิดไปก่อนนะลิกยังไม่ใช้ลิกยังไม่ใช้เฮ้ยมันเป็นไม้ตาย ไม้ตายของฉันยังไงล่ะเอ้ยเดี๋ยวขอกดอีกสักทีขอกดอีกสักทีปั๊บเขาให้อ่ะกู summon มาอีกสักตัวหนึ่งป่ะเอ้ยไอ้เฮียมันเปลืองตังค์นะเอาจริงๆเปลืองตังค์ที่หายนะผมลิกคนดี 2021 นะครับผมมาเด็กเด็กเขายังไม่เปิดเผยตัวสุดท้ายมาฮะตัวสุดท้ายไปเลยไม่รู้แต่ตอนนั้นเลือดบ้านมันน่าจะใกล้แตกแล้วอะ <laughs> กูเรียกว่าชนะไม่เกี่ยงวิธีการเว้ยเอ้ยเนี่ยฮะเดี๋ยวผมวางลูฟี่ไว้ตัวหนึ่งก่อนเลยดีไหมลูฟี่เหรอ แรงการยิงลูฟี่ผมว่าจริงๆก็พอๆนารูโตะนะ มาผมเอาตัวเดียวก่อนขอลองอัพเต็มดูที่จะเป็นยังไงตัวอะไรว่าท่าไม่ตายนะครับมันเป็นบอสนะครับมันยิงบ้านเขาได้นะครับเลือดลดนะครับผมเนี่ยอันนี้คือเลือดบ้านเขานะฮะ301ใช่ไหมเดี๋ยวผมยินดีนำเสนอเนี่ยผมกดไปปุ๊บแปะเลือดลดไป25อ่ะแปะเลือดลดไป7เนี่ยลดไปอีก7นะลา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 เลือดป้อมลดอันนี้กูอันนี้กู กู <laughs> กูมึงกลัว <laughs> แต่เขาอ้าแล้วว่ะในศึกสงครามนะครับย่อมไม่เกี่ยงวิธีการว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่กูจะทำให้บ้านเลือดมันใกล้หมดก่อน <laughs> กูจะทำให้บ้านมันเลือดใกล้หมดแล้วค่อยเราสู้ด้วยฝีมือเราแล้วตอนเราใกล้แพ้เนี่ยเราค่อยกดให้มันจบ <laughs> นี่มึงดูเลือดบ้านกูก่อนนี่1,900แล้วถ้ามึงมีบอสจังหวะนี้มึงก็สู้กูไม่ได้เข้าใจไหมวิทเนี่ยเอาจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่ได้เอาบอสมานี่ก็คือแทบจะจบแล้วนะเพราะว่า wave หลังๆเนี่ยมอนแม่งก็น่าจะเลือดเป็นล้านไอ้เหี้ยเลือดกูป้อมกูไม่มีทางรีได้เป็นล้านนะครับแปะโอ้25อันนี้อีกแปะลด7แต่ตอนนี้บอสกูมาแล้วบอสกูมา2ตัวแล้วก็ตายนะครับกูมัวหมดตังค์ไอ้ตรงนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวกูจะไม่มีตังค์มาอัพตัวเอานะฮะเฮ้ยตอนนี้ตัวเขาครบอย่างทำไมเขาไม่ลงอีกตัววะผมว่าเขาคีระแน่ๆเลยฮะเพื่อนๆว่าเขาคีระหรือเปล่าครับ ผมว่าแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้แล้วนะเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะครับกดเรื่อยๆสัตว์กดเรื่อยๆนี่มึงเอาไป25สัตว์มึงเอาไป25เวนอ่ะกูให้อีก7ป่ะเอ้ย ยังไงกันเนี่ยเหลือ170แล้ว <laughs> ร้ายจริงๆอ้าวเฮียกูไม่ได้โกงซะหน่อยอ๋อมึงมีมึงก็ใช้ดิแต่มึงไม่ใช้อ่ะเพราะอะไรเหรอเพราะกูมีวิสยังไงล่ะแกน่ะพลาดแล้วแกคิดว่าคีร่าของแกจะช่วยแกได้เหรอ <laughs> กดรัวๆได้ครับผมรู้ครับแต่ตังค์กูจะหมดเอานะครับตังค์ไม่มีวันพอนะครับ <laughs> เพราะบ้านแกจะแตกก่อนไหนยี่มึงพูดงี้คีระแน่นอนกูว่าอยู่ทำไมมันเด็กมันลีลาไงเด็กมันลีลาเกินไปหรือเปล่ากดให้บ้านแตกเลยนะครับผมผมก็พยายามอยู่ผมก็แบบเรียกว่าค่อยๆเชือดมันทีละนิดทีละน้อยเนี่ยครับมันจะได้มีความตื่นเต้นเบาๆโกงจัดเอาโกงอะไรอ่ะเกมมันกำหนดมาให้ใช้ได้อ่ะ summon boss เนี่ยน้องเขาเอามาได้ เนี่ยเลือดป้อมน้องเหลือ149นะครับซึ่งมันเต็มประมาณ300กว่าเนาะแต่นี่มึงดูเลือดบ้านกูตอนนี้เนี่ย 2,000 แล้วนะครับมึงกดมาทีละ25เนี่ยผมบอกเลยไม่สะทกสะท้านแต่ถ้าผมกดสัก25เนี่ย เจ็บอยู่นะหรือถ้าจะอีก7 มันก็เจ็บอยู่เหมือนกันล่ะครับ ไม่มีเพชรครับโกงอะไรกันที่ว่ากูโกงอีกแล้วอ่ะเฮ้ยน้องๆครับแบบนี้มันเรียกว่าโกงที่ไหนล่ะครับน้องน้องเห็นทุกอย่างในรหัสผมเลยนะน้องรู้กระทั่งว่าผมเอาตัวอะไรมาด้วยซ้ำ แต่น้องก็เลือกที่จะแบบ ไม่รู้ไม่ชี้นะครับผมมันก็ต้องเจออย่างนี้สิครับพี่ดูชั่วมากเลยนะครับอ๋อมันเป็นการแสดงครับของพวกนี้นะครับของแสดงนารูโตะกูอัพขั้นล้านเนี่ย <laughs> คงไม่ได้อัพแล้วครับวันนี้ <laughs> ดูทรงแล้วไม่ได้อัพแน่นอนชัดเจนนะครับตัวสุดท้ายก็คีระนะครับผมโอ้เขาเตรียมมาครบเลยนะมีตัวยิงแอร์นะครับมีตัว slow มีตัว buff นะครับซึ่งเขากะจะให้คีระเป็นตัว damage หลักนะครับผมแต่ว่าเลือดป้อมของแกน่ะ มันจะไปอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่าโอ้ โหเหี้ยกูรู้สึกเลวมากเลยน้องกูวิ่งไม่เป็นสุขแล้วเนี่ยน้องกูวิ่งไปวิ่งมา โคตรเศร้า คีระชัวร์นะครับใช่มันคีระอยู่แล้วแหละเอาคีระได้ยังไงมึงเจอบอสเลือดบ้านมึงแตกไอสัตว์ฮะ อุ้ยเลือดบ้าน <laughs> ชื่อละ60ไอสัตว์เฮ้ยเราขอแบบเสียวเสียวไหมเสียวเสียวไหมผมกดนี่เลย2ทีดิ2ทีไปดิอู้ อุ้ยผมกดอีกทีแตกเลยนะเนี่ยผมอุ้ยเหลือ25เดี๋ยวมันจิบหายแล้วอู้เหลือ18ไอสัตว์ เจอแก๊สพิษ ไม่บอสไม่ตายนะมันปล่อยพิษได้เรื่อยๆ โอ้อะไรวะเนี่ยแค่25 wave เองครับน้องทำไมน้องฆ่าบอสไม่ผมไม่ตายเหรอครับน่ะเสียใจมากเลยที่ผมทำร้ายน้องผมได้ลงคอนะครับ แม่งเอ้ย ผมรับไม่ได้ครับ